เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงนี้ครับ เราใกล้จะได้ทราบแล้วนะครับว่าใครนั้นที่จะครอบครองตำแหน่งของเราในค่ำคืนนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคะแนนจากคณะกรรมการ ซึ่งนำมารวมกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากคะแนนโหวตจากทุกท่านที่อยู่ณขอนแก่นฮอลล์นั่นเองครับ
และตอนนี้นะคะผลการตัดสิน เดินทางมาถึงมือพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาละครับทุกท่านครับ และสำหรับเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์ขวัญใจมหานครขอนแก่น ได้แก่
หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลขอะไรดีครับ และสำหรับ มิสแกรนด์ขวัญใจมหานครขอนแก่น แสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับพีช เอริชาแสงโชติครับ คือมิสแกรนด์ขวัญใจมหานครขอนแก่น
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
And now, ladies and gentlemen, so please come up on the stage, Rachel Gupta, Miss Grand International twenty twenty-four, to crowning for the new Miss Grand มหานครขอนแก่น
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะของเราด้วยนะครับนั่นคือหมายเลขหนึ่งนะครับโดยเธอจะได้รับมงกุฎเกียรติยศประจำตำแหน่งนะครับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทช่อดอกไม้นะครับในครั้งนี้จากเชอริสครับรวมไปถึงกระเป๋าเดินทางจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับหมายเลขหนึ่งนะคะน้องพีชเอลิชาแสงโชตินั่นเองค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเท่านั้นสำหรับในรอบของขวัญใจมหานครขอนแก่น
ถูกต้องแล้วนะครับ
เรายังมีอีกหนึ่งรอบสำคัญนั่นก็คือ Final Show ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ
ครับ
ถูกต้องนะครับนี่คือซีนของการมอบรางวัลให้กับเธอขณะนี้ First Walk ของเธอนะครับมาพร้อมกับกระเป๋าเดินทางจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และนี่คือ First Walk นะครับของเจ้าของตำแหน่งครับ Miss Grand ขวัญใจมหานครขอนแก่น พีช เอริชา แสงโชติครับ
ซึ่งการประกวดของเรายังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีการประกวดรอบที่สำคัญที่สุดกับการประกวด Miss Grand ขอนแก่นและ Miss Grand พัทลุง Presented by เค พี เอส เกษมราษฎร์พลาสติกเซอร์เจอรี่ในรอบตัดสิน Grand Celebrate Night ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นแห่งนี้ครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งโดยทุกท่านนะครับยังสามารถสำรองบัตรเข้าชมได้นะครับสำหรับรอบตัดสินของเรานะครับได้ทาง ไลน์ Official Account นะครับที่ at ideo plus นั่นเองครับ
มาร่วมลุ้นกันนะคะว่าตัวแทนจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดพัทลุงคนใหม่จะเป็นใคร หม มาร่วมส่งเสียงสดๆกับเราได้ที่ขอนแก่นฮอลล์แห่งนี้นั่นเองนะคะ
And once again, ladies and gentlemen, for tonight, a special guest of the night, Miss Grand International twenty twenty-four, Rachel Gupta.
วันนี้ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของ Grand ที วี ค่ะ
เอาละครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผมสกุลลิมประภานนท์ครับ
ดิฉันต้นน้ำธนาการขำชื่นค่ะ
และผมบอลธนศักดิ์อุ่นสวงครับ
And everybody is time to say, have a grand night. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ